สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้รับฟังทุกท่านครับ วันนี้กลุ่มของกระผมนะครับ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ไม่ใช่เรื่องยากกับเด็กออทิสติกนะครับ ซึ่งสมาชิกผู้จัดทำมีดังต่อไปนี้ครับ 1. นายคณากรพลมัน 2. นายเดชา คานจันทึก 3. นายศิรพลดวงจำปา และ 4. นายนรินทร์ยศสันเทีย โปรแกรมคอมพิวเตอร์ศึกษา ชั้นปีที่ 3 หมู่เรียนที่ 2 คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เสนออาจารย์แสงเพชรเจริญราช ครับ เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเด็กออทิสติกนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากกับเด็กออทิสติกนะครับ ในการดูแลเด็กออทิสติกนั้น ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่เราเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยมากสำหรับคนที่ต้องดูแล แต่ปัญหาก็จัดว่ายังจัดการได้ไม่ยากนัก เพราะว่าเด็กจะไม่พูดไม่สื่อสาร อยู่ไม่นิ่ง ร้องไห้เสียงดัง แต่เมื่อเด็กออทิสติกโตขึ้น ปัญหาที่พบก็จะมีมากขึ้นนะครับ ซึ่งผู้ปกครองจำเป็นต้องเตรียมป้องกันไปตั้งแต่เด็กยังเล็กนะครับ แต่ผู้ปกครองมักจะพาลูกมาฝึกเน้น ในด้านทักษะวิชาการ เพื่อที่เด็กออทิสติกนั้นจะได้เข้าโรงเรียนตามปกติ โดยเน้นเรื่องตัวอักษรและตัวเลข ซึ่งเด็กบางรายจะจำตัวอักษรและตัวเลขไม่ได้นะครับ แต่ไม่มีการเรียนรู้และเข้าใจอย่างแท้จริง ฉะนั้นจะเป็นการเหมาะสมกว่า ถ้าเราจะมีหลักสูตรการฝึกเด็กออทิสติกตั้งแต่เริ่มแรก โดยเราจะเน้นในด้านการช่วยเหลือ ในการด้านช่วยเหลือตนเอง และทักษะสังคม ก่อนที่จะรู้ทักษะทางวิชาการในการต่อมา พฤติกรรมของเด็กออทิสติก ออทิสติกเป็นความบกพร่องของการพัฒนาทางการสื่อความหมาย และภาษา สังคม พฤติกรรม รวมไปถึงอารมณ์และการเรียนรู้ อาการที่เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ เช่น เด็กออทิสติกนั้นจะมีแสดงพฤติกรรมแปลกๆออกมา ทำอะไรซ้ำๆ ไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาว ไม่รู้จักการช่วยเหลือตนเองให้พ้นจากอันตราย มีปัญหาในด้านการกิน ด้านภาษา ในด้านการสื่อความหมาย อาจจะพูดซ้ำๆ ใช้คำสลับที่ พูดจาเลียนแบบ แต่เด็กบางคนนะครับ อาจจะมีความสามารถพิเศษหรือเป็นพรสวรรค์ในเรื่องนี้ก็จะมีการคิดคำนวณ การวาดรูป และเล่นดนตรีได้นะครับ เรามาดู สาเหตุที่ทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเด็กออทิสติกนะครับ สิ่งแวดล้อม เช่น อุณหภูมิที่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป ทำให้เด็กส่งเสียงงอแง เด็กบางคนพอเข้าไปในห้องที่มีอุณหภูมิที่ตนไม่เคยชิน หรือจะปรับสภาพไม่ได้ก็จะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้ ในขณะที่ห้องเรียนเก่าของเขานั้นสามารถอยู่ปกติได้และสามารถทำกิจกรรมได้ตามปกติ ความเจ็บป่วย อาจเป็นความเจ็บป่วยของเด็กหรือการเกิดจากการใช้ยา เช่น เราจะเห็นว่าเด็กออทิสติกนั้นตบหัวหรือทุบหูตัวเองบ่อยๆนั้น อาจเกิดจากการที่เด็กมีอาการปวดหัวหรือหู หรือบางทีเด็กจะหงุดหงิดง่าย อาจจะเป็นเพราะเด็กมีอาการปวดท้อง ฉะนั้นเราสังเกตดีๆนะครับ การกระตุ้นตนเอง คือลักษณะอาการที่เด็กจะทำอะไรซ้ำๆเป็นเวลานาน อาจจะเช่น โยกหัว สะบัดมือ กลิ้งของเล่นไปมา อาจเกิดกระบวนการทำงานของร่างกายที่ไม่สัมพันธ์กัน ซึ่งต้องใช้วิธีการทางด้านกิจกรรมบำบัด และการกระตุ้นประสาทสัมผัสการรับรู้เข้าช่วย การเรียกร้องความสนใจ คือเด็กจะแสดงพฤติกรรมนั้นซ้ำๆ หากได้รับการตอบสนองต่อผู้อื่น เช่น เด็กไม่อยากทานข้าวเอง จึงกัดมือของตนเอง และ เรียกร้องให้ผู้ปกครองเข้ามาช่วย เข้ามากอด และ ป้อนข้าวเด็ก เมื่อถึงเวลาทานข้าวครั้งต่อไป เด็กก็จะแสดงพฤติกรรมอย่างนี้ออกมาอีกเหมือนเดิม เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้มีความช่วยเหลือเหมือนเดิม เรามาดู ความต้องการการหลีกหนี คือ เด็กจะเลือกทำพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ หรือหลีกเลี่ยง สถานที่ตัวเองไม่ชอบ เช่น เด็กทราบว่า เมื่อเขานั้นทานข้าวเสร็จแล้ว เขาต้องเก็บจานและทำความสะอาดโต๊ะ เด็กออทิสติกนะครับ จะแกล้งทำจานแตกเพื่อหลีกเลี่ยงการทำงาน จึงต้องฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองนะครับ การได้รับฝึกมากจนเกินไป ซึ่ง การฝึกให้เด็กทำกิจกรรมต่างๆ โดยคำนึงถึงความสามารถของเด็กรวมถึงสุขภาพจิตของเด็กด้วย มีความอดทนสูงและยืดหยุ่นได้แค่ไหน เด็กออทิสติกอาจจะมีพฤติกรรมต่อต้าน ขัดขืน โวยวายและอาละวาด หากให้กิจกรรมที่ไม่เหมาะสมหรือนานจนเกินไป จะไม่เหมาะต่อกิจกรรมนั้นๆ และจะส่งผลล่าช้าต่อการทำกิจกรรมของเด็กออทิสติกนะครับ เรามาดู ตัวอย่างพฤติกรรมของเด็กออทิสติก ที่ควรได้รับการแก้ไข พฤติกรรมการกรี๊ด การร้อง พฤติกรรมก้าวร้าว เช่น ตีกันบ้าง ชกต่อย กัด ผลัก เตะ รวมถึงดึงผมผู้อื่น พฤติกรรมการกระตุ้นตนเอง การไม่อยู่นิ่ง การแยกตัว การตกใจมากหรือหวาดกลัวเมื่อมองเห็นวัตถุบางอย่าง การเล่นของเล่นตามลำพัง การเข้าสังคม การไม่สบตา พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในห้างสรรพสินค้าหรือในภัตตาคาร การตกใจเมื่อได้ยินเสียงบางอย่าง เทคนิคในการแก้พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเด็กออทิสติก มีวิธีการปรับพฤติกรรม มีเป้าหมายอยู่หลักๆ3เรื่องนะครับ คือ 1. ลดพฤติกรรมที่เป็นปัญหา 2. ส่งเสริมพฤติกรรมที่เหมาะสม 3. สร้างพฤติกรรมใหม่ วิธีใช้ในการปรับพฤติกรรม การ 1 คือการจับทำหรือจับให้หยุด เป็นเทคนิคที่ใช้ในการสร้างพฤติกรรมใหม่ หรือหยุดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ใช้วิธีการช่วยเหลือใดๆก็ได้ที่จะทำให้เด็กทำกิจกรรมได้ง่ายขึ้น เช่น จับมือไม่ให้รื้อของ เพื่อที่จะลดความช่วยเหลือเรื่อยๆ จนกระทั่งเด็กออทิสติกนั้นสามารถช่วยเหลือตนเองได้ การให้รางวัล เป็นเทคนิคที่ใช้เพื่อทำพฤติกรรมที่เราต้องการมากขึ้น โดยการใช้สิ่งของที่ชอบที่เด็กออทิสติกชอบนะครับ หลังจากที่เด็กมีพฤติกรรมที่เราพึงประสงค์ หรือทำกิจกรรมที่มอบหมายให้เสร็จ อาจจะเป็นขนมของเล่น คำชมเชย การแสดงความรัก อาจจะเป็นโดยการกอดหอมแก้ม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรางวัลที่เด็ก แต่ละรางวัลต้องเป็นเงื่อนไขนะครับ ต้องป้องกันโดยค่อยๆถอดถอนรางวัลและงดให้เมื่อพฤติกรรมที่พึงประสงค์นั้นคงที่ การเพิ่มสิ่งเร้า เป็นเทคนิคที่ใช้เพื่อพฤติกรรมที่ต้องการ โดยการเพิ่มสิ่งเร้าให้น่าสนใจใช้รูปแบบการกระตุ้นที่หลากหลาย เช่น การเรียกชื่อเด็กอาจใช้เสียงดัง ใช้เสียงเพลงประกอบ แต่ต้องระวังเด็กอาจจะชินกับการตอบสนองต่อเสียงดังๆเหล่านี้ ต้องค่อยๆลดเสียงดังให้อยู่ในระดับปกติให้ได้นะครับ การไม่สนใจ เป็นเทคนิคที่ใช้เพื่อลดพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม โดยเพิกถอนต่อพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่น เด็กอาจจะนอนดิ้นอยู่กับพื้น เมื่ออยากได้สิ่งของที่ต้องการ ทั้งที่มันไม่มีประโยชน์ ให้เราเดินหนีและมองความปลอดภัยของเด็กอยู่ห่างๆ อย่าให้เด็กออทิสติกรู้ตัวนะครับ วิธีนี้ผู้ฝึกต้องมีความใจเย็นและใช้ความอดทนสูง และใช้ความเพิกเฉยพฤติกรรมที่เป็นอันตราย ไม่ได้เบี่ยงเบนความสนใจ เป็นเทคนิคเพื่อใช้ลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ โดยการหาสิ่งที่น่าสนใจอย่างอื่นมาทดแทน และมีสิ่งเร้าที่น่าสนใจหลายๆอย่างให้เด็กได้เลือก การปรับพฤติกรรมเด็กออทิสติก เป็นกระบวนการที่มีประโยชน์ทางด้านการพัฒนา และแก้ไขพฤติกรรมที่เป็นปัญหา รวมถึงการเตรียมให้เด็กมีความพร้อม จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมในด้านต่างๆ ความรู้พื้นฐานที่จำเป็นคือ เรื่องของเทคนิคพฤติกรรมศาสตร์ ความเข้าใจของอาการ รวมถึงวิธีการเรียนรู้ของเด็กออทิสติก นอกจากนี้ ความรู้ความเข้าใจสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการปฏิบัติคือ สิ่งแวดล้อมอาจจะเป็นเช่น บรรยากาศ อารมณ์รู้สึกที่ดีต่อเด็กออทิสติก ดึงเด็กออกมาจากโลกของส่วนตัวให้ได้ สื่อให้เด็กรับรู้ถึงความสุขในสังคมที่เขาควรจะได้รับ ครับ กลุ่มกับผมขอจบการให้ความรู้เพียงเท่านี้นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือกลุ่มของกับผมนะครับ ขอขอบคุณ เว็บไซต์ต่างๆ ที่ให้ประสานความร่วมมือเกี่ยวกับภาพ เสียง วิดีโอเกี่ยวกับเด็กออทิสติก ทางคณะผู้จัดทำไม่มีเจตนาจะมาเผยแพร่หรือจะซ้ำเติมเด็กออทิสติกนะครับ แต่กลุ่มของกระผมนั้นนำมาใช้ให้เกิดความรู้และประโยชน์ต่อสาธารณะ สิ่งใดที่กลุ่มของกระผมได้ทำไปแล้ว เกิดความผิดพลาดหรือความเสียหายประการใด ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ